สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธวังขวาง จะขอนำเสนอเรื่องของผู้ที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงกลุ่มหนึ่ง ที่ก่อคดีขึ้นจากเรื่องที่ไม่น่าจะต้องมาห้ำหั่นชีวิตกันในจังหวัดนครปฐม แต่จากข้อมูลที่ผมค้นคว้ามาได้นั้น ไม่ได้ระบุว่าเหตุเกิดที่ตำบลอะไรอำเภออะไร เมื่อพวกเขาถูกจับตัวมาดำเนินคดี ศาลทั้งสามศาลได้พิพากษาคดีแตกต่างกันไป เรื่องราวของคนกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไร แต่ละศาลตัดสินพวกเขาอย่างไรกันบ้าง และผลสุดท้ายของคดีจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในช่วงต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายวงจำปาแพงได้นำเฝือกไปวางดักปลาไว้ในคลอง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะ แต่แล้วก็พบว่านายติ่งซึ่งเป็นคนรู้จักกัน ได้แอบไปจับปลาในเฝือกของนายวงไป จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกัน และพูดจาท้าทายกันไว้ จากนั้นก็แยกกันไปต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอีก จนกระทั่งประมาณเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายข้ามสะทองสั่ง ได้ไปปิดเผือกดักปลาไว้ในลำคลองแห่งเดียวกันนี้ และพบว่านางห่วงซึ่งเป็นเมียของนายติ่ง ได้พายเรือไปเปิดเผือกของนายข้ามออก นายข้ามเห็นเช่นนั้น จึงเกิดการโต้เถียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรง เมื่อนางห่วงกลับถึงบ้าน ได้ฟ้องนายติ่งสามีของตนให้ทราบเรื่อง นายติ่งเมื่อรู้ว่าเมียรักทะเลาะกับนายข้ามมา จึงไปต่อว่านายข้ามเรื่องที่ด่าว่าเมียของตน จนเกิดการโต้เถียงและทะเลาะด่าทอกันอีก โดยมีการกล่าวคำอาฆาตกันไว้ด้วย นายแก้วนวมพาม อดีตเคยเป็นลูกเขยของนายติ่งและนางห่วง ต่อมาได้ไปก่อเหตุลักทรัพย์ชาวบ้าน แล้วถูกจับได้ จึงถูกศาลตัดสินจำคุกห้าปี เมื่อพ้นโทษออกมาจากคุก ก็ได้กลับไปหานางปอ ผู้เป็นเมียที่บ้านของนายติ่งและนางห่วง แต่ไม่พบเมียรักอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่แล้ว เมื่อสอบถามนางห่วงแม่ยายว่าเมียรักหายไปไหน ก็ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว นายแก้วจึงสงสัยว่านายติ่งและนางห่วง เอานางปอมีรักของตน ไปยกให้เป็นเมียคนอื่นแล้ว ก็ได้แต่ทำใจ ไม่ได้ไปที่บ้านหลังนี้อีก และไม่ได้แสดงความโกรธแค้นแต่อย่างใด เพราะรู้ตัวดีว่าตนเองผิดเองที่ไปติดคุก ทั้งนายวง นายข้าม และนายแก้ว ต่างก็รู้จักสนิทสนมกัน เพราะเป็นคนพื้นที่เดียวกัน วันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ขณะที่นายติ่งและนางห่วงกำลังนอนหลับอยู่ในมุ้งบนลานหน้าโรงใหญ่ ซึ่งเป็นที่เก็บข้าวเปลือก โดยมีนายแสวงซึ่งเป็นลูกเขยนอนอยู่บนลานมุมโรงใหญ่ด้านทิศใต้ นายห้อยลูกเขยอีกคนหนึ่ง นอนอยู่ที่ลานมุมโรงใหญ่ด้านทิศเหนือ ขณะนั้นนายแสวงยังไม่ทันหลับดี ก็ได้ยินเสียงคนเดินผ่านมา จึงเปิดมุ้งโผล่หัวออกไปดู ก็เห็นชายสามคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ ในระยะห่างออกไปประมาณสองวา โดยมีแสงเดือนหงาย และแสงตะเกียงส่องสว่าง ทำให้เห็นใบหน้าของชายทั้งสามได้ชัด จำได้ว่าชายทั้งสามคนคือ นายค่ำ นายแก้ว และนายวง ซึ่งนายแสวงรู้จักคนทั้งหมดเป็นอย่างดี ทันใดนั้น นายค่ำได้ย่อตัวลง แล้วใช้ปืนเล็งไปที่มุ้งของนายติ่งและนางห่วง ซึ่งกำลังนอนหลับกันอยู่ แล้วเหนี่ยวไกยิงปืนออกไปหนึ่งนัด พอสิ้นเสียงปืน ก็ได้ยินเสียงนางห่วงร้องขึ้น แล้วเรียกชื่อของนายค่ำ นายแก้ว และนายวงว่าเป็นคนร้าย ซึ่งนายห้อยตกใจตื่นเพราะเสียงปืน แล้วได้ยินเสียงนางห่วงร้องระบุชื่อของคนร้ายเช่นกัน จึงมองออกไปที่ลานนวดข้าว เห็นคนร้ายสามคนกำลังวิ่งหนีไปทางทิศใต้ จากแสงไฟตะเกียงที่จุดแขวนติดกับฝาโลงใหญ่ จำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือนายแก้ว อดีตคู่เขยของตน เมื่อนายแสวงและนายห้อยไปเปิดมุ้งของพ่อตาและแม่ยายดู ก็พบว่านางห่วงถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่สีข้างใต้รักแร้ขวา ทะลุออกชายสะบักขวา นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด บาดเจ็บสาหัส ซึ่งกระสุนที่ทะลุร่างของนางห่วง ได้ไปถูกเข้าที่หน้าอกใต้ราวนมซ้ายของนายติ่ง กระสุนฝังใน จนขาดใจตายคาที่ นางห่วงได้บอกกับลูกเขยทั้งสองคนว่า เห็นหน้าคนร้ายทั้งสามคนได้อย่างชัดเจน เพราะเอี้ยวตัวเปิดมุ้งดูขณะกำลังจะถูกยิง วันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ช่วงเช้า นายนิดสารวัตรกำนันได้มาถึงที่เกิดเหตุ นางห่วงซึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บ และลูกเขยทั้งสอง ได้ระบุชื่อคนร้ายทั้งสามว่า นายค่ำ นายแก้ว และนายวง เป็นผู้ร่วมกันมาลอบยิง โดยเห็นนายค่ำเป็นผู้ประทับปืนยิง จนเป็นเหตุทำให้นายติ่งเสียชีวิต และนางห่วงได้รับบาดเจ็บ สารวัตรกำนันจึงทำรายงานไปยังกรมการอำเภอให้ทราบเรื่อง วันที่ หก ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายทรัพย์ปลัดอำเภอ ได้นำกำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วทำการสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้าย เมื่อทราบข้อมูลจากพยานและคนเจ็บว่าใครคือคนร้าย จึงตามไปจับตัวในค่ำ นายแก้วและนายวงได้ในวันเดียวกัน ซึ่งทุกคนต่างให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่เมื่อมีพยานยืนยันหลายปาก ปลัดอำเภอจึงได้ส่งมอบคนร้ายทั้งสาม ให้ตำรวจทำการควบคุมตัวไว้ก่อน เมื่อทำการรวบรวมสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆเสร็จสิ้น ได้ส่งมอบสำนวนทั้งหมดให้อัยการจังหวัดนครปฐม แล้วนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปฝากขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดนครปฐม เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป ศาลจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นศาลชั้นต้นพิจารณาว่า พยานโจทก์บางคนเบิกความแตกต่างกัน และมีเหตุผลไม่น่าเชื่อว่าพยานจำคนร้ายได้ ส่วนพยานจำเลยสืบหักล้างพยานโจทก์ได้ จึงพิพากษายกฟ้องทั้งสามคน โจทก์อุทธรณ์ จึงต้องขังทั้งสามคนไว้ในระหว่างการพิจารณา ศาลอุทธรณ์พิจารณาคดีแล้วเห็นว่า ตามคำพยานโจทก์ที่ว่า จำคนร้ายได้โดยแสงเดือนและแสงไฟตะเกียงนั้น มีเหตุผลฟังเป็นความจริงเพราะขณะเกิดเหตุคืนนั้นเดือนหงาย และมีตะเกียงจุดไฟติดไว้ที่ข้างฝาโลง ประกอบด้วยพยานได้เห็นจำเลยในระยะใกล้ชิดโดยเปิดมุ้งดู ไม่มีสิ่งใดกำบังตา เพราะที่ร้านพยานนอนไม่ได้กั้นฝา ไม่มีข้อสงสัยว่าพยานจำผิดตัวเพราะเป็นคนรู้จักกันอยู่ก่อน นอกจากนี้ปรากฏตามคำชันสูตรบาดแผลของนางห่วงซึ่งถูกกระสุนปืนที่ใต้รักแร้ขวา ทะลุออกใต้สะบักขวานั้น แสดงอยู่ว่านางห่วงถูกยิงขณะเอี้ยวตัวผงกศีรษะเปิดมุ้งดูคนร้ายสมจริงดังนางห่วงเบิกความ มิฉะนั้นกระสุนปืนที่ถูกใต้รักแร้ขวา จะต้องทะลุออกใต้รักแร้ซ้าย ข้อที่ศาลจังหวัดว่าพยานโจทก์แตกต่างกัน และมีเหตุผลไม่น่าเชื่อนั้น ศาลอุทธรณ์เห็นว่าพยานโจทก์แตกต่างกันแต่ข้อพลความเล็กน้อย ไม่ทำให้ข้อสำคัญเสียไป และพยานโจทก์ประกอบด้วยเหตุผลน่าเชื่อฟังเป็นความจริง ศาลอุทธรณ์เชื่อพยานโจทก์ว่า จำเลยกระทำผิดฐานฆ่านายติ่งตายโดยเจตนา และฐานพยายามฆ่านางห่วง ตามกฎหมายลักษณะอาญามาตราสองสี่เก้าและมาตราหกสิบ แต่จำเลยทำผิดในวาระเดียวกันต้องด้วยกฎหมายหลายบท ต้องยกบทที่หนักลงโทษแก่จำเลยตามมาตราเจ็ดสิบ คือฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาตามมาตราสองสี่เก้า คดีนี้โจทก์ขอให้ลงโทษจำเลยตามมาตราสองห้าศูนย์ ฐานฆ่าคนตายโดยความพยายามด้วยความพยาบาทมาดหมาย แต่ตามคำฟ้องของโจทก์ไม่ได้บรรยายสาเหตุให้ชัดแจ้งเพื่อให้โอกาสจำเลยต่อสู้คดีได้เต็มที่ จะลงโทษจำเลยตามมาตราสองห้าศูนย์ไม่ได้ จึงพิพากษากับคำพิพากษาศาลจังหวัด ให้ลงโทษนายค่ำไว้ตลอดชีวิต และจำคุกนายแก้วและนายวงจำเลยคนละยี่สิบปี ตามกฎหมายลักษณะอาญามาตราสองสี่เก้า ส่วนข้อที่ขอให้เพิ่มโทษนายแก้วนั้น เมื่อนายแก้วจำเลยต้องรับโทษในอัตราขั้นสูงแล้ว ก็เป็นอันไม่ต้องเพิ่มโทษนายแก้วจำเลยอีก อัยการซึ่งเป็นโจทยื่นฎีกา ขอให้ศาลลงโทษจำเลยตามมาตรา สองห้าศูนย์ ขชค่ำ ขชแก้ว ขชวง ซึ่งเป็นจำเลย ยื่นฎีกาในข้อเท็จจริงว่า ไม่ควรเชื่อคำพยานโจทก์ ในระหว่างรอผลการพิจารณาคดีของศาลฎีกา ทางเรือนจำจังหวัดนครปฐม ได้ส่งตัวขชค่ำไปคุมขังที่เรือนจำมหันตโทษ จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากผู้ที่มีโทษสูงเกิน สามสิบ ปีขึ้นไป จะต้องถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำแห่งนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ศาลฎีกามีคำพิพากษาที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ทับสองสี่เจ็ดเก้า มีข้อความในตอนท้ายคำพิพากษาดังนี้ กรรมการศาลฎีกาเห็นว่า สาเหตุที่ผู้ตายและนางห่วงมีกับนายวงจำเลยเรื่องจับปลา และนายแก้วจำเลย เรื่องนายแก้วสงสัยว่าเอาภรรยาของนายแก้วไปยกให้คนอื่นนั้น เป็นเรื่องเล็กน้อยและช้านานมาแล้ว ไม่ปรากฏว่านายวงและนายแก้วจำเลย มีความโกรธแค้นอย่างไร โดยลำพังแล้ว ไม่พอจะเห็นว่านายวงนายแก้วจำเลย มีความพยาบาทมาดหมาย ถึงคิดฆ่านายติ่งนางห่วง ส่วนนายค่ำจำเลยนั้น มีสาเหตุทะเลาะกับนางห่วงและนายติ่งผู้ตาย เมื่อก่อนเกิดเหตุยิงกันนี้เพียงหนึ่งเดือน ประกอบด้วยนายค่ำจำเลย เป็นผู้ลงมือยิงเอง มีเหตุผลเพียงพอที่จะฟังว่านายค่ำจำเลย ได้ไปยิงโดยความพยายามด้วยความพยาบาทมาดหมาย เป็นเหตุให้นายติ่งถึงแก่ความตาย นางห่วงมีบาดเจ็บสาหัส อันเป็นความผิดตามกฎหมายลักษณะอาญา มาตรา สองห้าศูนย์ ข้อ สาม นายวงกับนายแก้วจำเลย เมื่อสาเหตุยังไม่พอฟังได้ว่า ได้มีความพยายามด้วยความพยาบาทมาดหมาย และในการที่นายค่ำจำเลย ได้กระทำโดยความพยาบาทมาดหมายนี้ ก็ไม่ปรากฏว่านายวงนายแก้วจำเลย ได้รู้ถึงสาเหตุด้วยแล้ว นายวงนายแก้วจำเลย ก็คงมีความผิดตามกฎหมายลักษณะอาญา มาตรา สองสี่เก้า และ หกสิบสาม ส่วนข้อที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่า โจทก์มิได้กล่าวคำบรรยายสาเหตุมาในคำฟ้อง เพื่อให้โอกาสจำเลยต่อสู้ จะลงโทษจำเลยตามกฎหมายลักษณะอาญา มาตรา สองห้าศูนย์ ไม่ได้นั้น กรรมการศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย เพราะโจทก์ได้กล่าวในคำฟ้องแล้วว่า จำเลยสมคบกันยิงนายติ่ง นางห่วง โดยเจตนาพยายามด้วยความพยาบาทมาดหมาย ส่วนสาเหตุนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่โจทก์จะต้องสืบประกอบในชั้นพิจารณา หาจำเป็นต้องกล่าวมาในคำฟ้องด้วยไม่ เพราะที่โจทก์กล่าวในคำฟ้องว่า จำเลยได้พยายามด้วยความพยาบาทมาดหมายนั้น เป็นข้อสำคัญที่ทำให้จำเลยเข้าใจได้ดีอยู่แล้ว และทั้งไม่เป็นเหตุให้จำเลย ต้องเสียเปรียบในการต่อสู้คดีแต่ประการใด เพราะเมื่อโจทก์สืบถึงสาเหตุได้อย่างไรแล้ว จำเลยก็มีอำนาจสืบหักล้างได้ในภายหลัง ศาลอุทธรณ์ไม่ลงโทษในค่ำจำเลยตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา สองห้าศูนย์ เป็นการคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้น จึงพร้อมการพิพากษา แก้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์เฉพาะความผิดของในค่ำจำเลย ให้ลงโทษตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา สองห้าศูนย์ ข้อ สาม ประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน นอกจากที่แก้นี้ คงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ทุกประการ ยกฎีกาของจำเลยเสีย นช.ค่ำสะทองสั่ง ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อลดโทษโดยรอผลการพิจารณาหนังสือดังกล่าวอยู่ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง แต่สุดท้ายฎีกาฉบับดังกล่าว ก็ได้ถูกกระทรวงมหาดไทยสั่งยก เช้ามืดวันที่ หก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เวลาประมาณ สี่นาฬิกา เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำมหันตโทษ ได้พากันเข้าไปที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง เพื่อทำการเบิกตัวนักโทษจำนวน หก คน ได้แก่ หนึ่ง นช.มัดศรีใหม่ หมายเลขประจำตัว ดอเด็ก หนึ่งหนึ่งเก้าสาม คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ สอง นช.ค่ำสะทองสั่ง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี หมายเลขประจำตัว ดอเด็ก สี่หนึ่งห้า คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา ที่จังหวัดนครปฐม สาม นช.ผายอุทัยวัน อายุ สามสิบหก ปี หมายเลขประจำตัว ยอหญิง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สี่ นช.ยังเม่นรัก อายุ สี่สิบแปด ปี หมายเลขประจำตัว ยอหญิง หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ที่จังหวัดพิจิตร ห้า นช.นงขันอาสา อายุ ยี่สิบแปด ปี หมายเลขประจำตัว ดอเด็ก หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ หก นช.เทียบเขียวไปเวท อายุ ยี่สิบแปด ปี หมายเลขประจำตัว ดอเด็ก หนึ่งหนึ่งเก้าสอง คดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ก่อนทำการประหารชีวิต เจ้าหน้าที่ได้ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือ และตรวจสอบประวัติบุคคลของนักโทษประหารทั้งหกคน ว่าเป็นบุคคลเดียวกับในคำสั่งให้ประหารหรือไม่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของเรือนจำ ได้เข้ามาอ่านคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย ให้นักโทษฟังทีละคดีจนครบทุกคน แล้วให้ทั้งหมดทำพินัยกรรมและเขียนจดหมาย เสร็จแล้วพี่เลี้ยงช่วยกันนำอาหารมาให้นักโทษทั้งหมดกิน หลังจากอาหารมื้อสุดท้ายแล้ว พี่เลี้ยงได้พานักโทษประหารทั้งหมด เข้าฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์ที่ใต้หอรักษาการเจ็ดชั้น เมื่อเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนา พี่เลี้ยงนำตัวนชมัดศรีใหม่และนชค่ำสะทองสั่ง ไปทำการประหารก่อนเป็นคู่แรก โดยนำตัวนชมัด เข้าผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง นชค่ำเข้าผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่สอง หลังจากพี่เลี้ยงทำการตั้งเป้าตาวัวเสร็จแล้ว พลเล็งปืนได้เข้ามาทำหน้าที่ตั้งศูนย์ปืนแบ็กมันทั้งสองกระบอก ให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัวทั้งสองเป้า แล้วทำการยึดตัวปืนให้ติดแน่นอยู่กับแท่น นายทิพย์มียศ เพชฌฆาตมือหนึ่ง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่หนึ่ง เพื่อทำการประหารชีวิตนชมัด นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เพชฌฆาตมือสอง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่สองเพื่อทำการประหารชีวิตนชค่ำเมื่อเพชฌฆาตทั้งสองเห็นว่าศูนย์ปืนตรงเป้าดีแล้ว ก็ได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ หัวหน้าชุดประหารจึงสะบัดธงแดงลง เพื่อเป็นสัญญาณให้ทำการประหารได้ เสียงปืนแบ็กมันทั้งสองกระบอกดังกึกก้องขึ้นพร้อมกันเป็นชุด ไม่ทราบเวลา และจำนวนกระสุนที่ใช้ประหารนักโทษทั้งสองรายในครั้งนี้ หลังจากเสียงปืนสงบลง ทางเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยไว้ประมาณสามนาที จากนั้นพี่เลี้ยงและแพทย์ ได้เข้าไปตรวจดูที่หลักประหาร เมื่อพบว่านชมัดและนชค่ำได้สิ้นใจตายไปแล้ว จึงนำร่างทั้งคู่ลงจากหลักประหาร แล้วนำไปเก็บไว้ภายในห้องเก็บศพด้านข้าง พี่เลี้ยงนำนชผายอุทัยวัน และนชยังเม่นลัก ไปทำการประหารเป็นคู่ที่สอง เมื่อทำการประหารทั้งคู่เสร็จแล้ว ได้นำไปเก็บไว้ในห้องเล็ก รวมกับสองศพที่ถูกประหารไปก่อนหน้า แล้วไปนำตัวนชนงขันอาสา และนชเทียบเขียวไปเวท เข้าทำการประหารเป็นคู่สุดท้าย หลังจากประหารนชนงและนชเทียบเสร็จแล้ว จึงได้นำร่างทั้งคู่ลงนอนคว่ำหน้าไว้ที่หน้าหลักประหาร จากนั้นพี่เลี้ยงไปนำร่างนักโทษประหารอีกสี่คนในห้องเก็บศพ มานอนเรียงกันไว้ที่หน้าหลัก โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ เข้าทำการพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษประหารทั้งหกรายอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ นชค่ำสะทองสั่ง นับเป็นนักโทษประหารด้วยการยิงเป้าโดยเพชฌฆาตของกรมราชทัณฑ์ รายที่สามสิบเจ็ดครับ สำหรับนามสกุลของนชค่ำสะทองสั่งนั้น ตามข้อมูลที่บันทึกไว้ในรายชื่อนักโทษที่ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าของไทย ได้บันทึกนามสกุลไว้ว่า สะทองสัง ซึ่งเรื่องเล่านี้ ผมได้ใช้นามสกุลตามสำเนาคำพิพากษาศาลฎีกา คือสะทองสั่งครับ